หมอบีเปิดใจครั้งแรกหลังเข้ายื่นเอกสารที่กองปราบเสร็จเรียบร้อยช่วงกลางดึกเมื่อวานที่ผ่านมา ล่าสุดขอโทษอาจารย์ตินคนแรก และก็หลวงพ่อพร้อมกับครอบครัวหากทำอะไรผิดไปหรือว่าเหตุใดที่อาจารย์ตินไม่พอใจ ก็ต้องขอโทษขออโหสิกรรมให้ด้วย คุณพุทธอภิวันต่อสายโฟนอินตรงถึงอาจารย์ติน ล่าสุดอาจารย์ตินบอกว่าทำไมถึงต้องมาขอโทษขออโหสิกรรมขนาดนี้กลัวคำพูดอะไรของผมนักหนา คนที่คุณจะต้องขอโทษคือประชาชนที่บริจาคเงินให้คุณตั้งหาก เดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนของการโฟนอินระหว่างคุณพุทธอภิวันกับอาจารย์ตินกันครับ
ผมไปทำอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้ดร.ตินแกแบบ ไม่โอเคอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์แกทำอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วก็ขออโหสิกรรม อาจารย์ตรินด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจมันมีอะไรแต่ว่ายังไงขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีขออภัยแล้วขออโหสิกรรมอาจารย์ไว้ในที่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องแรกเนาะ
เนี่ยอาจารย์
อืม เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้นะสดๆเลย
อืมอืมอืม
คนแรกที่คุณควรขอโทษคือประชาชนที่เขาบริจาคเงินแล้วคุณเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์แต่ออกมาจากกองปราบคำแรกมาขอโทษผม เพราะคุณกลัวสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เลยมารีบขอโทษผมก่อนเลย แล้วมาขออโหสิกรรมมาอโหสิกรรมอะไรครับ เราไม่ได้มีกรรมต่อกันผมไม่รู้จักคุณคุณเป็นใครก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จัก
อืม
แล้วที่ผมจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่และเรื่องแบบนี้เพราะมันคืออาชญากรรมไม่ว่าใครกระทำผมก็ต้อง มา ป้องกันสังคม
อืมอืม
ไม่ต้องมาขอโทษไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
ไปขอโทษคนอื่นที่คุณอาจจะเอาเงินเขาไปหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผมไม่ได้เดือดร้อนครับผมจะเดือดร้อนตอนนี้แหละ
คืออย่างนี้ถ้าผมฟังแล้ว
ที่คุณมาโยนให้ผมเนี่ย
ถ้าผมว่าเขากำลังเหมือนกับว่าอาจารย์ติดใจอะไรเขาหรือเปล่าถ้าผมถามผมวิเคราะห์เอ๊ะเหมือนอาจารย์ตินมีเรื่องโกรธอะไรเข้าส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์มีอะไรฝังใจกับเขาหรือเปล่าถามจริง
โอ้ ไม่เลยครับผมไม่เคยรู้จักคนนี้มาก่อนถ้าผมโกรธนะมันจะยิ่งกว่านี้
โอ้ แล้วอาจารย์ทำไมต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะว่าเขามายุ่งบางเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องที่ผมกำลังป้องกันสังคมเรื่องอื่นอยู่
แต่ไม่ใช่ส่วนตัว
ไม่ใช่ส่วนตัวครับ
หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ